ไปดันไหม
ไม่ใช่
มิวเซียม
ด่านนี้เราเคยเจอเอเลี่ยน
เอาบอสซาโลมา
ปีนไปดิเฮ้ยกูเจอผีแล้วไอ้สัตว์ ตัวอะไรวะ เฮ้ยทุกคนกูเจอผีแล้ว ไม่น่าเก่งมั้งกูว่า
แกดูหน้าเราดิ
ขนาดมันเดินยังไม่รอดเลยไม่น่าเก่งหรอก
อ๋อตัวนี้
เฮ้ยมึงอย่าเสียงดังดิ
ไม่ใช่ตัวใหม่ตัวใหม่
เอาเย็ดแม่ คนพูดไม่โดนี
มันต
คนโดนไม่พูด
ตอนนี้มันจะตีของเรา
แล้วมึงมาทำกูทำไมล่ะไอ้สัตว์
มึงโยน มัน
มึงมาทำกูทำไมล่ะไอ้ดอก เหี้ยเตะกูไอ้สัตว์
น่ะไม่อยู่ตรงนู้นน่ะ
มันไม่ต้องกลัวมันหรอกมันเดินยังไม่รอดเลยเดินกระเพกกระเพกกระจอก
นู้น มันไม่ใช่ตัวใหม่เพื่อนมันตัวนานแล้ว
เฮ้ย พัซเซิล
ไม่แล้วก็ใหม่สำหรับกูไงไอ้สัตว์
puzzle เหรอ
เฮ้ย <laughs> ในที่สุดเจอแล้ว
เจอแล้ว
ใช่
แม่งหาตั้งนานไอ้คนนี้
แม่หา คนนี้
<laughs>
เขียนไว้ที่มัน
เฮ้ยเสียจากโคตรโง่เลย
ไม่เสียจาก โคเลย
<laughs> เฮ้ยไม่ได้ <laughs> ไม่หัวเราะดิ <laughs> ไม่หัวเราะ เฮ้ย เสียงนี้ยินในคนโง่เลย เฮ้ยมึงอยู่เหรอ ไอ้เหี้ยนะ มึงอย่าพูด ไอ้เหี้ยน้ำตากูจะไหลแล้วเพื่อน
เอารถเข็นมา
มึงดม มึงเคยดูคนที่
เฮ้ย
ดมแก๊สจากลูกโป่งปะ
อีควาย
ไอ้เหี้ยเสียงเหมือนแบบนี้เลยเอ้า
โอ้ย อีเด็กเปรต
เอา
ไอ้ยาเสียงไอ้เหี้ยจ๋ามันโคตรโง่เลยเหมือนดมแก๊สไอ้นั่นอ่ะ
เสียงมึงโง่ไอ้ควาย
อะไร
ไอ้นี่อะไรนี่
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ไอ้มดแดงเหรอ
เอา จะแตกนะ
เอ้า
เอา <laughs> ลาก่อน
เฮ้ยกลับบ้านดีกว่า
<laughs>
อ๋อเหรอไม่ของ
ไปแล้วหนึ่ง
ไอ้สัตว์
มันยังมีของอีกชิ้นนึงอ่ะ
ทำไมชีวิตมันยุ่งยากจังวะ
ไหนอ่ะ
เออ
เฮ้ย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  ใครเดาะศพกู
ไอ้ ควาย
<laughs>
ไอ้แกไม่คน
เฮ้ย
โอ้ยเชี่ย
เฮ้ยฉันยังไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังไม่ตาย
เอา
ฉันยังไม่ตาย
เอ้ยขึ้นบนชั้น
อ้าวจ๋ายืนนิ่ง
นี่ก็ตามมาดิเฮ้ยเหี้ยนมไอ้สัตว์นม จะมาเท่ากู
ปิดประตูปิดประตูปิดประตู
มันจะมาทุบกู ตายซะไอ้เหี้ย พอเข้ามาปุ๊บ
ก็มึงตาย
เฮ้ยธนู
ควยอะไรสัตว์ ควยอะไร
อุ้ย
จัดก่อนเลย
Hell of Gate
บ่นเหี้ยอะไรสัตว์
Stamina
มันไม่มี damage
แม่งตายไหมไอ้เหี้ย
<laughs> พูดมาก
อุ้ยเอางี้เลย
เออเอาไปเลย
เอาคนไม่พอ
อะไรอะไร
กูฝึกเอมอยู่ซ้ายขวาซ้ายขวา AD พลิก เฮ้ยมึงนั่งยิงเหรอ เอาพระธาตุกระโดด
กูไม่อยากจะมองหน้ามึงนะ
ยกมันไปทิ้งเร็ว
เฮ้
โอ้ยย
โอ้ย
เดี๋ยวนี้
ไอ้ยาหมุนติ้วเลย
โอ้ย ไอ้บอย
มึงไปแช่ระเบิดไป
เฮ้
แกลุกเร็วแกลุกเร็ว
เราลุกไม่ได้
ไอ้นี่มันใช้ยังไงวะ
มันไม่ต้องให้เลือดไอ้กัน
ไม่ได้ต้องการ ไม่ได้ขอ
เอ้ยมาร้องขอเลือดนะจ๊ะ
ไม่ได้ขอครับผม
อ๋อเลือดเต็มร้อยดี
เอ๊ะ stamina
ใครจะกินอันนี้สเต็น
เป้ของกูไอ้สัตว์
ผม
แต่มึงบอกไม่ต้องการเลือดไง
ไอ้กันไอ้เหี้ย
แก อะไรแก
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ ไม่แกเก็บไว้ในตัวแกเลย
กูไม่ได้ขอมึงกูรักมาไอ้โง่
เออ มันของกูค่ะ
อันนี้ของใครอ่ะ
อยู่ในมือกูก็ต้องเป็นของกูสิ
ของเธอไม่ใช่หรอ
โอเค
เฮ้ยมันขับรถพาเราไปไหนวะเฮ้ยมันดูข้างนอกได้ด้วย
ไปเลยไปเลย
เชี่ย